นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันตี สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจะโรกาธิปติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กัมมุนาวัตติโลโกติ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จักได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา ในกรรมกถา พรรณนาในเรื่องสัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้ใคร่ในธรรม ที่มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ก็และวันนี้ ต้องขออนุโมทนาชื่นชมยินดี ในบุญและกุศล ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ขวนขวายจัดให้มีการแสดงธรรมและรับฟังธรรมในวันนี้ เพราะโบราณบัณฑิต ท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า ร่างกายจะสะสวยเพราะมันขัดสี คนจะดีเพราะมันฟังเทศ ถ้าอยากจะเป็นคนวิเศษต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งคุณความดี และการฟังธรรมนี้ ยังเป็นมงคลอันสูงสุด อีกข้อหนึ่ง ตามที่ท่านได้กล่าวไว้ในมงคลสูตรว่า กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาล เป็นมงคลอันสูงสุดสำหรับชีวิต อีกอย่างหนึ่งการฟังธรรมนี้ ยังเป็นเหตุให้เกิดบุญอีกข้อหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10คือธรรมัสสวนมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมดังนี้ จึงขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่าน ในหัวข้อแสดงธรรมวันนี้ ในอุเทศบทพุทธพจน์พระบาลีที่ได้อัญเชิญมา เป็นหัวข้อแสดงธรรมว่า กัมมุนาวัตตีโลโก ซึ่งแปลว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่าสัตว์โลกในที่นี้ ก็หมายเอามนุษย์และสัตว์ ทุกประเภท ที่มีชีวิตมีจิตวิญญาณ ส่วนคำว่ากรรมนั้น แปลว่าการกระทำ ยังเป็นคำกลางๆยังไม่ดีและไม่ชั่ว แต่เมื่อใดเราเอาดีและชั่วมาต่อท้าย ก็จะเรียกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว คำว่ากรรมนั้นมีหลายประเภทด้วยกัน กรรมหนึ่งก็คือเจตนากรรม กรรมสอง ได้แก่กุศลกรรมและอกุศลกรรม และกรรมสามก็คือ กายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม ดังนั้นการที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มานั่งสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็จัดอยู่ในการกระทำกรรม แต่ว่าเป็นกุศลกรรมก็คือกรรมเป็นฝ่ายที่ดี และการกระทำกรรมนี้ ท่านดังได้เปรียบ หรืออุปมาเหมือนกับเราท่านทั้งหลายปลูกพืชผักผลไม้ เช่นปลูกข้าวก็ได้ข้าว ปลูกกล้วยก็ได้กล้วย แล้วก็ปลูกทุเรียนก็ได้ทุเรียนเป็นเครื่องตอบแทน สมตามที่ท่านได้กล่าวรับรองไว้ใน สังยุตตนิกายสขาทวรรคว่า ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วดังนี้ ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย การกระทำกรรมนั้นเมื่อเราทำลงไปแล้วย่อมมีผลตอบแทนอย่างแน่นอน จะขอยกตัวอย่างการกระทำของเรา เอาขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ รวมทั้งท่านสาธุชนผู้รับฟังด้วยหรืออาตมะผู้เทศด้วยก็ตาม เราจะเห็นว่าสิ่งที่ เรารักที่สุด อยู่ในขณะนี้คืออะไรญาติโยม สิ่งที่เรารักที่สุดในขณะนี้ก็คือชีวิตโยม ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าใครก็ตาม ล้วนมีความรักในชีวิต ทุกคน ทำไมจึงว่าอย่างนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีชีวิตแล้ว เรามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านมีบ้านเป็น10หลังมีรถเป็นสิบสิบคันก็ไม่มีความหมาย ดังนั้นชีวิตของเราจึงชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และชีวิตของเราที่จะดีหรือจะมีความสุขมีความเจริญได้นั้น ต้องอาศัยการกระทำกรรมทั้งหมด ยกตัวอย่างการกระทำดี เอาตรงนี้ไม่ต้องไปไกลถึงโลกหน้าโยม การทำดีก็คือ ถ้าเรา ไม่หายใจเนี่ยโยมลองคิดที่ว่าชีวิตเราจะยังมีอยู่ไหมโยม รับรองว่าไม่มีแน่นอนถ้าใครหยุดหายใจ แต่เมื่อใดเราทำความดีด้วยการขยันหายใจเข้าหายใจออกโยม อยู่ทุกขณะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นยังดำเนินอยู่ได้และสืบทอดต่อไป หรือแม้แต่การรับประทานอาหารหรือฉันอาหารเนี่ยโยม ถ้าเราไม่ทำความดีคือฉันอาหารหรือทานอาหารเข้าไปเนี่ย ชีวิตของเราก็จบ อยู่ได้ไม่เกิน7 วัน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างการกระทำของเราว่า ถ้าเราทำดีแล้วชีวิตของเราก็ยังอยู่โยมขยันหายใจเข้าไว้ การขยันหายใจนี่เป็นการทำความดีโยมเป็นการทำกรรมดีนะโยมนะ หรือแม้การขยันทานอาหารทั้งเช้าทั้งเพลถ้าอย่างญาติโยมก็ตอนค่ำด้วยเนี่ย ทำกรรมดีด้วยการทานอาหารหรือฉันอาหารนี่ก็ถือว่า เป็นการทำให้ชีวิตของเรายังยืนยาวต่อไป ส่วนการกระทำกรรมชั่ว ทำชั่วแล้วได้ผลชั่วอย่างไรญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็อยากจะลองให้ญาติโยมลองไปทำดูถ้าไม่เชื่อโยมนะ วันดีคืนดีลองขึ้นไปที่โรงพัก แล้วก็ไปต่อยหน้าท่านผู้กำกับดูสักทีนะโยม รับรองว่าได้ผลแน่นอนโยม ไม่โดนจับติดคุกก็ต้องโดนรุมสกรรมนะ ตำรวจที่อยู่บนโรงพักนี่ต้องสกรรมโยมที่ไปต่อยหน้าผู้กำกับตายแน่นะ เนี่ยทำชั่วได้ชั่วทันควันเลยโยมนะไม่ต้องไปรอถึงโลกหน้า นี่เป็นการยกตัวอย่างอุปมาให้เห็นว่าการกระทำเนี่ยทำอย่างใดได้อย่างนั้น อันนี้ก็เป็นการยืนยันหรือรับรองว่าการกระทำของเรานั้น เมื่อทำลงไปแล้วย่อมได้รับผลอย่างแน่นอน สรุปได้ว่าการกระทำของเรานั้นเป็นไป ในกรรมทั้ง3ประเภทที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้นท่านทั้งหลาย อย่างที่ญาติโยมทั้งหลายได้มานั่งสดับตรับฟังอยู่ตรงนี้เนี่ย ในเบื้องต้นก็ต้องมีเจตนาก็คือความตั้งใจหรือจงใจจะมาโยม มาถวายอาหารเพลด้วยก็ดีเนี่ย เมื่อมีความจงใจในการกระทำก็เดินทางมาจากบ้านแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เจตนาพระพุทธเจ้ารับรองเลยว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั้นเป็นตัวกรรมดังนี้ เมื่อเรามาแล้วก็กระทำกรรม ทั้ง3ทางด้วยกันก็คือกายกรรม ได้มากราบพระไหว้พระเนี่ยแล้วเป็นกายกรรม กล่าวคำบูชาพระอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่ก็เป็นวจีกรรม และตั้งใจฟังธรรมในวันนี้ ว่าอาตมาภาพได้กำลังเทศเรื่องกรรม ก็จำได้หมายรู้ ว่าฟังเรื่องกรรมอันนี้ก็เป็นการกระทำกรรมทางใจ จิตใจก็จดจ่อไม่ฟุ้งไปที่ไหน และการกระทำที่เราทำตรงนี้ก็เป็นกุศลกรรมคือกรรมที่ฝ่ายดี แต่อีกในหนึ่งในพระอภิธรรมนี่ ท่านกล่าวไว้ว่าการกระทำกรรมนั้นมีสามโยม ก็คือกุศลธรรมากรรมที่เป็นฝ่ายกุศลหรือกรรมดีทั้งหลาย อกุศลธรรมากรรมที่เป็นฝ่ายไม่ดีหรืออกุศลทั้งหลาย ก็แถมมาอัพยากตาธรรมา ในข้อนี้เนี่ย ฟังแล้วไม่เข้าใจ อาตมาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ทีนี้เรามาจะดูว่าเอ๊ะ การกระทำกรรมที่เป็นกลางๆยังไม่ดีไม่ชั่วมันคือทำอย่างไร อันนี้ก็ขอฝากให้โยมได้ ไปช่วยกันพินิจพิจารณา มีโอกาสครั้งหนึ่งอาตมาได้ไปฟังอาจารย์ท่านหนึ่งได้อธิบายว่า กรรมที่เป็น อัพยากตาธรรมาเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือ การตัดเล็บ หรือการตัดผมของเราเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายปลายเล็บหรือปลายผมเนี่ยไม่มีวิญญาณ ไม่มีความรู้สึกไม่รู้สึกเจ็บหรือปวด ท่านบอกว่าการตัดผม หรือการตัดเล็บของเราแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอัพยากตาธรรมา เป็นคำกลางๆเป็นธรรมกลางๆไม่ดีและไม่ชั่ว ที่ว่าไม่ดี และไม่ชั่ว ที่บอกว่าที่เป็นกรรมดีนั้นบอกว่าทำแล้วต้องไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ที่ทำกรรมชั่วแล้ว เดือดร้อนผู้อื่นและเดือดร้อนตนเองเรียกว่าเป็นการกระทำที่ดีและไม่ดี ดังนั้นการตัดเล็บหรือการตัดผมนี้ ไม่เดือดร้อนตนเองและก็ไม่เดือดร้อนใคร ท่านอธิบายว่าเป็นอัพยากตาธรรมะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราต้องไปพินิจพิจารณาต่อ อันนี้ก็ขอฝากให้ญาติโยมที่มาฟังธรรมนี้ไปคิดต่อว่าจริงไม่จริงอาตมาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ก็พิจารณาดูแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นคำกลางๆเป็นธรรมกลางๆ ไม่ดีและไม่ชั่ว ดังนั้นก็ขอ สรุปว่าการกระทำของเรานั้น มีเจตนาเป็นเบื้องต้น มีการกระทำทางกายวาจาและใจ แล้วก็เป็นผลออกมาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเรียกว่าเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง เทศนาปริโยสาเน ในการอันเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชคุณพระไตรรัตน์ฉัตรโลกใส ดับโรคภัยโควิด -19 ให้สิ้นสยาม ขอชาติศาสตร์กษัตริย์ประชาสง่างาม ให้สบความเกษมสันโดยพลันจงทุกประการเทศนาบรรหาร ดังอัตมภาพได้ชี้แจงแสดงมาก็สมสมัยได้เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังกิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสะนิจจัง วุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ